ก็ด้วยความที่ตรงนี้ปลามันตอดดีอะเนาะ เราก็มานั่งกันเลย นั่งมัดกัน ปลาก็มองไม่เห็นไม่หน เราก็มานั่งมัดกันหน้างานเลย ปลาก็จ้องจะดึงตอนเวลากำลังจะเซ็ตเงินเนี่ย เซ็ตเงินเนี่ย กินละ จิ๊ก นู่นตอดจิ๊ก นี่ตอดจัก มันเลยทีเนี้ย เหยื่อมีรอยก็หมดรอย วัดไม่ทันปลา ก็ทำมาสักคืนนี้ มัดมาแล้วเรียบร้อย แต่ยังไม่ได้ทำห่วง นี่นะนี่ ลูกนี่ทำมาก็ดีนี่ วุ่นวายแล้วทีเนี้ย